มันเขาจัดให้ชมหม้องปราสาทพี่น้อง เฮ็ดดีเนาะศิลปะ ศิลปะ เมืองเมืองฝรั่งมันก็เป็นหนวดเป็นเคราจั่งซี้ ฮ้อนพี่น้องฮ้อน ฮ้อนอย่างคักแต่บ่ได้จ่มเดะเว้าให้ฟัง <laughs> น้ำใสเป็นตาแมว ต้องรักษา งามบ่ งามแบบเมืองฝรั่งเนาะพู้นน่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเอาทางนี้ให้เบิ่ง อืม บรรยากาศ เขาบอกว่าให้ภาพบรรยายแม่นบ่ เอาบรรยายไปภาพ <laughs> คนบ่ต้องบรรยายดอกแม่นบ่ ไอ้หม้องนี้คือชาโตโววิคกงพี่น้องจ๋า จ้างเขามา คันบ่จ้างก็บ่ได้เข้ามา เพราะว่าหยัง เพราะว่าเขาต้องบำรุงรักษาเนาะ ให้คนเบิ่งเนาะ บ่ว่าแต่ต้นไม้ต้นไรก็ปลูก รักษาไว้ คันบ่มีเงินก็จักสิรักษาจั่งใด จ้างพนักงานบำรุงรักษา ตัดต้นไม้เพียงกันเนี่ย ก็แม่นว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ เอ้ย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 อีสาวน้อยแม่ อีสาวน้อยแม่ พู้นน่ะพู้นน่ะ สาวน้อยพู้น สาวน้อยกับพ่อ อืม ไปทางใด On y va กัน ว่าอูใช่ปะโอ้โอ เออ ไปสิหาหม้องกินข้าวบัดนี้พี่น้อง อ๋อ พู้นน่ะห่อแนวกินมา ห่อแนวกินมาเดี๋ยวนี้ งามเนาะ ข้อยถ่ายรูปเขายืนท่า สวย จ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ เบิ่ง พาเลาะพาเลาะพี่น้องจ้า บรรยากาศ นั่งเซาเมื่อยจักบาทก่อน ร้อน ไปเบิ่งน้ำพุ ก่อนสิไปดำนาแล้วเพ้อเวอพาวา พู้น เอาเล่นน้ำ อืม สาวน้อยเล่นน้ำ ไปสิพาย่างขึ้นไปพู้น สิงโตบ่แม่นเสือแต่เป็นสิงโต เห็นบันไดขึ้นไปแล้วไปเบิ่งมุมสูงนำกัน ไปดูมุมสูงด้วยกันพี่น้อง เออ คือจั่งขึ้นไปเขาไปเบิ่งลิงแท้ เบิ่งลิงอยู่ไสแฮะ อยู่บ้านเรา จักขั้นละบันได อ่ะ ขึ้นไป ไงว่าข่อย <laughs> ไงคือหาเห็ดบ่ เออ มันเมื่อยต่างกันนะ หาเห็ดบ่เมื่อยปานนี้เด้ มาเที่ยวมันคือเมื่อย เห็ดนี่ล่ะข่อยว่า ใส่เกิบส้นสูงมาย่างคักๆ อืม มีปลาบ่ล่ะลูก
บ่ je pense pas.
อืม ยามร้อนเห็นน้ำมีแห้งมาเบิ่งมุมสูง สิพามาเบิ่งมุมสูงพี่น้อง พู้น งามเนาะ ขึ้นไปสูงๆก่อน พามาย่าง พู้นน่ะมุมสูง ไป ไปสูงนำกัน ข่อย <laughs> เบิ่งข่อย เบิ่งข่อยพี่น้อง มันร้อนแดดเลยใส่แว่นตานี่ มันเหลี่ยมตา เอาเซาบ่บัดนี้ ว้าดน้ำหม้องนี้แหมพี่น้อง เบิ่งน้ำหม้องนี้ เป็นตาเย็นแต่มีหม้องนี้มีปลาเด้อแต่เก่าไป มาเบิ่งมุมนี้ มุมนี้จะสวย นี่มุมนี้สวยมาก เนาะพี่น้อง ขึ้นไปสูงๆมาชมวิวพูนเขาสิจุดพลุอยู่พู้น เขาสิจุดพลุ วันน่ะพ่อกับลูกฮ้อนแดดแล้วแม่บอกว่าหันบ่ให้เอาหมวกมาบ่เอามา แม่เอาผ้าให้เด้น่ะ เออ หันหน้ามายิ้มให้แม่ ลูกสาวหลาข่อย น้องพี่น้อง มื้อแลงเบิ่งจุดพลุเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า